สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก YouTube Channel และ Facebook Fanpage Tarot by Luktan นะคะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันค่ะใน topic ที่ว่าแอบชอบเขาและเขารู้ไหมนะแล้วจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ กติกามีไพ่ทั้งหมด 3 ใบค่ะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 แทนตัวแทนของไพ่แต่ละกองนะคะ ตั้งสมาธิแล้วเลือกเลยค่ะไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Wands ค่ะ ตันมองว่าคนคนนี้เขารู้อยู่ค่ะว่าคุณแอบชอบเขานะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณเป็น Queen of Cups ค่ะ ตันมองว่าเขาอะต้องการสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ อันนี้มีโอกาสสมหวังมากนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะ คุณได้ไพ่ Five of Pentacles ค่ะ เขาไม่แน่ใจนะว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาเขาก็กลัวคุณเขาจะคิดไปเองเหมือนกันนะ แต่ถามว่าไพ่ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง เป็น Ten of Cups ค่ะ ความรักมีโอกาสสมหวังนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ ก็แสดงความรักกันมากกว่านี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Five of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขายังไม่เห็นนะว่าคุณอะสนใจในตัวเขาอะค่ะ แต่ถามว่าอนาคตความสัมพันธ์เป็นอย่างไร Hermit ค่ะ ก็ดูจะเงียบๆหนักเหงาๆเนาะ ถ้าคุณต้องการที่จะ รักเขานะ คุณต้องแสดงความรักให้มากกว่านี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ ใครได้ใบไหนเนาะก็คอมเมนต์นะคะ บอกกันได้ กดหัวใจ กดติดตามพี่ลูกตาลไว้นะคะ แล้วอยากได้ topic อะไรก็เขียนบอกกันไว้ได้เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ